สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องคะ วันนี้ก็มาจัดการมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศที่มันโดนพายุ พายุลูกเห็บใช่ไหม มันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม มันใช้ไม่ได้ ก็ต้องมาตัดนะคะ ต้องตัด ต้องจัดการ เนี่ย แบบเนี้ย มันเป็นแบบเนี้ย คือมันโดนอ่ะ มันโดนก้อนลูกเห็บใช่ไหม แล้วมันก็เป็นแผล มันก็จะช้ำแบบนี้ คือเราก็ต้องตัด เพราะว่ามันต้นมะเขือเทศมันก็เสียน้ำเลี้ยงเนาะ เราก็ต้องเอาออกนะคะ เนาะ เดี๋ยวเรารอรุ่นใหม่ ดูรุ่นนี้สิแย่ดูรอยอะร่องรอยของของอ่าลูกเห็บใช่ไหม อืม ร่องรอยของลูกเห็บเนี่ยดูลำต้นเนี่ยเป็นแผลไปหมดนะ เป็นแผลหมดเลยเนาะ ดูสิ น่าเสียดายอะทั้งพั่วเลยนะ คือมันกินไม่ได้อะ มันกินไม่ได้เลยอะ เราก็เลยต้องเอาออกเนาะ เพื่อที่ว่าให้มัน นู่นน่ะพั่วบนนู่นน่ะถึงจะกินได้ เดี๋ยวมะเขือเทศมันก็จะ เอ่อเขาเรียกอะไรน้ำเลี้ยงเนาะ น้ำเลี้ยงของลำต้นเนี่ยมัน มันหมดอ่ะ มัน มันไม่สมบูรณ์ ซึ่งยายจอยเองก็ไม่ค่อยได้ดูแลอยู่แล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้ดูแลสวน จริงๆ เอาจริงๆเลยอ่ะนะ คือเวลาไม่มีอ่ะ ดูสิ น่าเสียดายไหม เสียนะคะเนี่ย มันเสียทั้งพั่วเลย คือปีนี้ยายจ่อยนะแทบไม่ได้กินดีเลยอ่ะ ผักนะ ก็เสียดายอ่ะ เนี่ยจะได้กินอยู่พั่วบนนี้เลยอ่ะ นะ เนี่ย คือต้องตัดทิ้งหมดเลยอ่ะ เสียดายนะคะ พี่น้องขาเสียดายมาก ยายจ่อยเสียดายจริงๆ นะ แต่มันก็ฝั่งทางนี้จะไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยโดน ไม่ค่อยโดนเม็ด เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่ค่อยโดน อ่า พายุลูกเห็บ แต่ฝั่งนี้คือโดนทั้งแถบเลยอ่ะ โดนแบบแรงมาก เสียหมด เนี่ย คือต้นพวกนี้ต้องตัดออก ต้องตัดแต่งกิ่งออกหมดเลยเนาะ เนี่ย คือลูกมันดกนะคะ พี่น้องค่ะ แต่น่าเสียดายที่ว่า เออเขาโดนพายุลูกเห็บเนาะ คือมันน่าเสียดายมาก ตรงนี้ยายจ่อยก็จะตัดใบออกนะคะ ตัด นี่เลย กับปีนี้ยายจ่อยก็ไม่ค่อยได้มาดูแลสักเท่าไหร่พี่น้อง หลังจากโดนพายุลูกเห็บเราก็ คือมันท้อแท้อะ มันเสียดายนะ เสียดาย เสียดายของอะ เสียดายจริงๆ เนาะ นี่เลย ก็ยายจ่อยก็ประมาณนี้แหละ <laughs> นี่เลยกับการทำงานของยายจ่อยนะคะ พี่น้องขาเนาะยายจ่อยก็จะตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็มัดนะคะ มัดลำต้นเนี่ยให้เขาเอออยู่ แล้วก็กิ่งแขนงเนี่ยยายจ่อยก็จะมัดนะคะ มัดเพื่อที่ว่ายายจ่อยก็จะมีเวลาได้กินอ่ะ ได้กินบ้างอ่ะ เล็กน้อยนะ เล็กน้อย แต่มันก็ยังดีอ่ะ ที่ปีนี้เสียเวลาไปเลยอ่ะ เสียเวลาไปปีหนึ่งนะพี่น้อง คือผักก็ได้กินไม่สมบูรณ์ ฝนตกหนักแบบ ปีนี้อากาศแย่มากพี่น้อง บอกได้เลยว่าอากาศแย่มาก ปกติผักกินปีหนึ่งเนี่ยผักนะคะ คือมันเหลือเฟือมากเลยเนาะปีนี้น้อยน้อยได้น้อยได้น้อยมาก นี่เลย นี่แหละ เอากับชีวิตยายจ่อย นะคะ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวยายจ่อยจะให้ดูมะเขือเทศของยายจ่อยนะ คือ เราก็ต้องแต่งใบใช่ไหมคะ แต่งใบ เนาะ นี่เลย เราก็จะรดน้ำนะคะรดน้ำพรวนดินให้เขาเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้กินบ้างแหละนะ ใครอยากได้เอาไปใส่ต้มต้มยำหรือว่า ส้มตำบ้างไหม <laughs> พอได้กินนะ พอได้กินอยู่นะ ฝั่งทางนี้ยังโอเคอยู่ นี่เลย นะ เนี่ย <laughs> กับการทำงานของยายจ่อย นี่แหละก็ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวยายจ่อยให้ดูนี่นะคะ มะเขือเทศ <laughs> ที่เหลือที่เหลือค่ะพี่น้องที่เหลือนะคะ ที่เหลือเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ยังพอได้กินนะ เนี่ย ยังพอได้กินอยู่พี่น้องค่ะก็เนี่ยก็ได้ตรงนี้เลย เราก็ได้กินนี้บ้างนะ ก็โอเคแหละ เนาะพี่น้องค่ะ โอ้ ตั้งไม่ได้ <laughs> ตั้งกล้องไม่ได้ โอเคเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้นะคะยายจ่อยขอขอบคุณเนาะขอบคุณจริงๆนะคะ มาค่ะมาช่วยยายจ่อยทำมะเขือเทศกันนะ มัดนะคะ มัดกิ่งให้สูงขึ้นไป โอเคเนาะพี่น้องค่ะฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยด้วยเนาะกับการทำคลิปแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านจริงๆที่มีมิตรไมตรีให้กับยายจ่อยเอ็นดูยายจ่อยนะคะรักยายจ่อยน้อยๆแต่รักให้นานๆนะคะพี่น้องค่ะโอเคเนาะขอบคุณค่ะนะคะฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ